ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ครับจะมาทำในส่วนของ Decklist Ancient World ครับ สายภาคีครับ ต้องบอกกันเลยว่าภาคีในชุดนี้ครับ จะได้รับของเสริมจากชุด S-CBT ครับ แล้วก็ decklist ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ครับ จะจัดเป็นภาคีครับสายตัวใหญ่ เพราะว่าในชุด S-CBT เนี่ยมันจะให้อากิโตะครับร่างตัวใหญ่มา เพื่อใครครับอยากจะจัดตามหรือว่าเป็นแนวทางในการจัด deck โอเคครับ เริ่มที่ใบแรกจะใช้เป็นอากิโตะครับตัวนี้จากชุด S B T ศูนย์ สาม ครับ จะเริ่มที่ไซส์สามนะครับ จะใส่เป็น Emperor Agito ครับ ที่มาจากชุด S C B T มีที่บอกว่า call cost ครับนำภาคีครับมังกรสายสัมพันธ์ที่เป็น monster ครับบนสนาม แล้วก็หรือในช่อง drop ครับ รวมกันไม่เกินสี่ใบครับ เข้าสู่ soul ใบนี้ แล้วก็จ่ายสาม gauge ครับ แล้วก็มี text เป็น Spiral D Share ครับ แล้วก็มีเทคสุดท้ายครับบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase เราครับ เราจะโม่สามครับ แล้วก็เราสามารถเอาการ์ดที่มี D Share กี่ใบก็ได้ครับ จากที่โม่เข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ครับใบนี้ครับจะมี Penetrate ครับ แล้วก็มี Double Attack Soul Guard แล้วก็มี D Share ครับ ใส่ไว้สี่ใบ ต่อมาครับจะใส่เป็นใบนี้ครับหนึ่งใบ King Agito ครับใบนี้ครับมีคออ่า call cost ครับคล้ายกับตัวที่แล้วเลย ก็คือนำสี่ใบครับจากในสนามครับหรือในช่อง drop ครับเข้าสู่ soul ใบนี้ แต่ว่ามันจ่ายแค่สอง gauge มี text เป็น Spiral D Share เหมือนกันครับ มี text เป็น soul guard ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ครับเราจะเอามันมาครับ เพื่อใช้เทคดีโดยเฉพาะเทคดีของใบนี้ครับบอกว่าจะกันถอด soul ครับ ใส่ไว้ครับหนึ่งใบ แล้วก็จะเป็นใบนี้ครับอากิโตะครับจากชุด S B T ศูนย์ สาม มีเทคบอกว่าภาคีมังกรครับทุกใบของเราได้รับ soul guard ครับ แล้วก็มีเทคดีครับบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ครับเราสามารถเอาการ์ดหนึ่งใบครับจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ได้ครับ ซึ่งหมายความว่ามันเป็นเทคดีครับ มันก็จะแจกให้ทุกใบ แล้วก็เขามีเทคบอกว่าจะแจกทุกใบครับที่เป็นภาคีครับได้รับ soul guard เท่ากับว่ามันแจก soul guard แล้วมันก็ก็แจก soul ให้ด้วย ใส่ไปสี่ใบครับ ต่อมาครับเป็นมอนไซส์หนึ่งจะใส่เป็นไคนะครับ เอามาเพิ่มขีใส่ไว้สี่ใบ ต่อมาครับเป็นฮาระฮาระครับ เอามาตีแล้วก็เพิ่มเลือดใส่ไว้สามใบครับ แล้วก็สองใบครับสุดท้าย จะใส่เป็นสองใบนี้ครับ มีเทบอกว่าเมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามหากเราครับมีภาคีครับใบอื่นอยู่ เราได้รับพลังชีวิตครับสองหน่วย แล้วก็มีเทคดีครับบอกว่า power กับ critical ครับของการ์ดเราจะไม่ถูกลด แล้วก็เป็นใบนี้ครับมีเทคบอกว่าเมื่อโจมตีครับจนจบ turn นี้ภาคีหนึ่งใบครับได้รับหนึ่งคิแล้วก็มีเทคดีครับบอกว่าการนี้ครับจะกันกลับขึ้นมือครับแล้วก็กัน rest ใส่ไว้ครับอย่างละใบ ต่อมาครับจะเป็นไซส์ศูนย์ ใส่เป็นหัวไวครับสี่ใบเป็นตัวฟาร์ม มีเทบอกว่า call การ์ดนี้นะครับ เมื่อบนสนามเราครับมีดีแชร์แล้วก็เมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามจะได้หนึ่ง gauge ครับแล้วก็หนึ่งจั่วเป็นตัวฟาร์ม แล้วก็มีเทคดีครับบอกว่าจะบวก defense ครับ สามพัน ใส่ไปสี่ใบครับเป็นได้ทั้งตัวฟาร์มแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ต่อมาครับเป็นใบนี้เล็บสลาตันครับ เขาจะมีเทคบอกว่าเป็น counter act ครับบอกว่าใน turn คู่แข่งครับถ้าเรามีภาคีอยู่บนสนาม เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ครับใน turn คู่แข่งนะครับเราจะได้รับพลังชีวิตสองหน่วยครับแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ครับไปไว้ใต้กอง เป็นการ์ดกันอ่า deck out ครับแล้วก็เป็นการ์ดกันตายได้ด้วยเพราะว่ามันเพิ่มพลังชีวิตใน turn คู่แข่ง แล้วก็มีเทคดีบอกว่าเมื่อการนี้ครับโจมตีแล้วก็ทำลาย monster ของคู่แข่งครับ จะได้ยิงคู่แข่งครับหนึ่งหน่วย ใส่ไปสี่ใบครับ แล้วก็ไซส์ศูนย์ครับใบสุดท้ายใส่เป็นใบนี้ครับใส่ไว้หนึ่งใบ วันนี้ครับจะมีเทคดีเลยบอกว่าจะกันใบครับ ใส่ไว้หนึ่งใบครับ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ item จะใส่เป็น item จากชุด S B T ศูนย์สาม ครับ มีเทคเป็น e p c o t ครับจ่ายหนึ่งพลังชีวิตครับแล้วก็ความเสียหายครับที่ไม่ได้มาจากการโจมตีครับจะลดลงครับหนึ่งหน่วย แล้วก็มีเทคเป็นดีครับการ์ดใบนี้ครับจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ ถือว่าเป็นการ์ดการทำลายครับแล้วก็เป็นการ์ดลดความเสียหายจากความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ ใส่ไว้สามใบ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของเวทมนต์กันบ้าง จะใส่เป็นใบนี้ครับ สี่ใบภาคีมังกรสายสัมพันธ์ครับรวมพล อา call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เลือกหนึ่งอย่างครับจากสองอย่างแล้วก็ไล่ได้แค่ turn ละครั้ง อย่างแรกครับนำ monster ที่เป็นภาคีครับ ที่มีคำว่าอากิโตะครับจากในกองการ์ดครับขึ้นมือเราได้หนึ่งใบครับแล้วก็สับกองการ์ดอีเทครับบอกว่านำการ์ดครับที่มีดีแชร์จากช่อง drop ครับชื่อแตกต่างกันครับไม่เกินสองใบขึ้นมือเราครับ ถือว่าเป็นการ์ด search หาอากิโตะครับเพราะว่า deck นี้ครับเราเล่นอากิโตะตัวใหญ่บางทีอากิโตะตัวใหญ่ไม่ขึ้นเราก็จะ search มันหาเลย หรือเราอยากจะเอาดีแชร์ครับจากในช่อง drop กลับมาเล่นก็ทำได้ใส่ไปสี่ใบครับ ต่อมาครับ ใบจั่ว สามัญครับประจำ Ancient สวรรค์สร้างโลกครับจ่ายสองเลือดครับจั่วการ์ดสองใบไล่ได้แค่ turn ละครั้งใส่ไว้สี่เลยครับหรือใครอยากจะใส่สามก็ได้ ใบต่อมาครับ การวิวาทของมังกรหัวแข็งครับ มีเทบอกว่านำ monster ครับ ancient world จากกองการ์ดเราครับไม่เกินสองใบลงช่อง drop แล้วก็เราได้หนึ่ง gauge ครับแล้วก็ใบนี้ครับไล่ได้เรื่อยๆ ก็ deck นี้ครับมันจะเอามาเล่นคู่กับอากิโตะชุด อ่า S B T ศูนย์สาม ครับที่เป็น buddy มันจะเอาการ์ดจากใน drop ครับเข้าสู่ soul แต่เพราะฉะนั้นแล้วครับการที่เราโม่ตัวที่มีความสามารถดีลงไปเราก็สามารถเอามันเข้าสู่ soul ของ King อ่า King ไอโตะหรือ Emperor อากิโตะได้ เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้ครับเลยดีมากๆใส่ไว้สี่ใบแล้วก็มันได้ gauge ด้วย แล้วก็ต่อมาครับ เป็นการล่าของภาคีครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับเราจั่วตามดีแชร์แล้วก็ได้เลือดตามดีแชร์ครับไล่ได้แค่ turn ละครั้ง ใส่ไปสี่ใบครับ เวทมนต์ใบต่อมาครับ ผมอยากนำเสนอสองใบนี้ครับ สองใบนี้ครับมีเทคที่ค่อนข้างคล้ายกันมากๆ ก็เริ่มที่คอคอสครับ จะทิ้งสองใบเหมือนกันเลย จากกองแล้วนะครับลงช่อง drop แล้วก็มีเทคเป็นเคาน์เตอร์ครับ เลือกหนึ่งอย่างครับ จากสองอย่างด้านล่าง ใบนี้ครับจะได้สาม gauge แล้วก็หนึ่งเลือดครับ แต่ใบนี้ครับจะได้สามเลือดแล้วก็หนึ่ง gauge แล้วก็ใบนี้ครับบอกว่าทำลาย monster บนสนามคู่แข่งครับหนึ่งใบ แล้วก็ใบนี้ครับจะทำลายเป็น item ครับหรือเวทมนต์บนสนามคู่แข่งครับหนึ่งใบ จะสังเกตได้ว่ามันคล้ายกันมากๆใบนี้ครับใส่ไว้หนึ่งใบใบนี้ครับสองใบ ต่อมาครับเป็นการฟื้นตัวครับของภาคีใส่ไปสองใบ cast cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge text เป็นเคาน์เตอร์ครับเลือก monster บนสนามครับหนึ่งใบที่มีตีแชร์ครับแล้วก็ stand มัน แล้วก็ call ครับ monster ครับที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าครับจากช่อง drop ครับในสภาพ rest โดยการจ่าย call cost ครับแล้วก็ร่ายใบนี้ครับได้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ใส่ไปสองใบครับ ใบสุดท้ายครับจะใส่เป็น Thunder Dragon ครับ Tornado ใส่ไว้ที่สามใบครับ มีเทบอกว่าและได้เมื่อคู่แข่งครับมีพลังชีวิตสี่หน่วยหรือต่ำกว่าครับแล้วก็เรามีดีแชร์อยู่บนสนาม แล้วก็มีเทบอกว่าถ้าเราครับมี Spiral ดีแชร์อยู่บนสนามครับไม่ต้องจ่าย cast cost ของการ์ดนี้ครับ cast cost ของการ์ดนี้ครับจะบอกว่าจ่ายสอง gauge ครับแล้วก็มีเทบอกว่ายิงคู่แข่งครับสี่หน่วยใส่ไว้สามใบครับเผื่อปิดเข้าไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ decklist ของ ancient world ครับสายภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ก็ใครครับมีข้อแนะนำอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย แล้วก็สำหรับในวันนี้ครับ ตัวผม Natsu card ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ